Check this out. This is marketing. Filter Bubble Filter Bubble เนี่ยเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่เวลาเราจะทำตลาดอะไรสักอย่างหนึ่งเวลาเราพุ่งเข้าไปที่ตลาด mass เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะมีคอมเมนต์แย่ๆ แล้วก็มีเสียงที่ทำให้คุณรู้สึกว่าฉันยังทำได้ไม่ดีพอ ซึ่งนั่นแหละมันจะทำให้คนหลาย ๆ คนที่เดินเข้าไปหน้าสู่ตลาดที่เป็น mass เนี่ยรู้สึกสับสนและกังวล ซึ่งเซธ โกดินนะครับเคยบอกเอาไว้ว่าช่างหัวมันปะไหลเพราะว่าไม่มีใครเชื่อคุณหรอก ซึ่งการที่เราไปโชว์หลักฐานหรือว่าพูบางสิ่งบางอย่างให้คนกลุ่มนี้ให้ตายยังไงพวกคุณก็ไม่สามารถเอาชนะพวกเขาเหล่านั้นได้หรอกเพราะว่าสิ่งที่เขามาทำกับคุณอ่ะเขาเพียงแค่ต้องการเอาชนะเท่านั้นแหละ ผมจะเล่าประสบการณ์ตั้งแต่0ถึง 1,000 Subscribe และคลิปนี้คือการยินดีนะครับมีคนกด Subscribe ได้ถึง 1,000 Subscribe ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกัน แล้วก็ผมยินดีมาก ต้องการที่จะแชร์เรื่องราวต่อไปนี้ ระหว่างทางที่ผมได้ยิงแอดโฆษณาแล้วก็ทำการตลาด ระหว่างที่ผมเปิดตัวคอร์สเรียนยิงแอดเนี่ยก็มีเสียงตอบรับมาค่อนข้างมาก ทั้งในแง่ดีแล้วก็ไม่ดี ซึ่งวันนี้ผมจะเอา case study ที่ได้เจอเสียงที่ไม่ดี ซึ่งบทเรียนเหล่านี้คุณสามารถนำไปปรับใช้แล้วก็สามารถเอามาต่อยอดกับหลาย ๆ อย่างที่คุณได้พบเจอเหมือนผมเช่นกันนะครับ ซึ่งการทำการตลาดสมัยเนี้ยเราควรที่จะเริ่มจากการทำ niche ซึ่งการทำ niche เนี่ยเราก็จะมีฐานแฟนแล้วก็มีคนที่พร้อมจะสนับสนุนคุณ แต่เมื่อ bubble นั้นแตกอะสิ่งที่เกิดขึ้นคือ คุณก็จะเจอ audience ใหม่ๆ มากขึ้น ซึ่ง audience ใหม่ๆนั้นอะมันก็จะมีเสียงที่มากระทบให้คุณต้องเปลี่ยนตามเงื่อนไขนั้นๆ ซึ่งทางที่ดีเนี่ยคุณไม่ควรที่จะรับฟังเสียงลบๆใดๆเพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นต้องการเพียงแค่จะเอาชนะคุณ ถึงแม้ว่าคุณจะงัดหลักฐานใดๆก็แล้วแต่ก็ตาม อย่างผมเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องพูฟให้ใครฟังว่าอ๋อฉันประสบความสำเร็จยังไง ฉันมีbackground อะไรมาอย่างไง ถึงแม้ก็ตามถ้าสมมติว่าคุณพยายามที่จะพูฟสิ่งที่เรียกว่ามายืนยันในแง่สงสัยของใครบางคนเนี่ยเขาก็ยังคงที่จะมีเสียงข้างลบอยู่ดีซึ่งการทำการตลาดเนี่ยก็เหมือนกันครับ ซึ่งแน่นอนว่าเวลาเราทำอย่างเงี้ยเราควรที่จะกลับมาคำนึงถึงว่าอ้าวแล้วถ้าสมมติว่าเราพูฟล่ะ อย่างเช่นการโชว์ผลลัพธ์ในการยิงแอดโฆษณา อย่างเช่น การพูฟว่าอ๋อฉันมีการมียอดขายที่ดี นั่นคือไม่ใช่สิ่งที่ดีเลย มันคือการสร้าง negative ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งผมต้องบอกว่าณตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยมีคนที่เป็นfirst jobber เนี่ยเข้ามาเยอะมาก ซึ่งผมจะไม่มีวันโชว์ผลลัพธ์เหล่านั้น เพื่อทำร้ายพวกเขาเด็ดขาดเซนโกดีหนึ่งในนัก marketing ที่เรียกว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในโลกของการตลาดมากๆ เขาเคยพูดไว้ไม่มีใครเชื่อคุณหรอก คุณพูดเท่าไหร่เขาก็ไม่เชื่อคุณหรอก แต่คุณสามารถร่างคำสัญญาของตัวเองในเชิงการตลาดเนี่ยได้ ซึ่งแบ่งออกมาเป็น 3 ข้อ ข้อที่ 1 สินค้าของฉันมีไว้สำหรับคนที่เชื่อว่า และนี่ตัวของผมเอง ผมเชื่อว่าสินค้าของผมอ่ะจะต้องทำให้คนที่เข้ามาเนี่ยรู้สึกสนุก และการที่เราสนุกเนี่ยมันสามารถสร้างผลลัพธ์อันยิ่งใหญ่ให้กับใครบางคนได้ และหลังจากที่ผมได้ปล่อยตัวคลิปวิดีโอที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการสอนยิงโฆษณาเนี่ยผมได้ค้นพบว่าหนึ่งเลยผมสามารถสร้าง Impact ให้กับคนที่เป็น first jobber ได้จริง ๆ และมีน้องๆหลายคนเนี่ยทักเข้ามาหาผม บอกว่าผมได้ช่วยพวกเขาเหล่านั้นจริง ๆ ลองมองย้อนกลับไปดูว่าถ้าเป็นตัวผมเองเนี่ยผมต้องการที่จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการยิงโฆษณาเนี่ยลองมองออกไปให้มัน surround ปรากฏว่าไม่มีchannel หรือไม่มีพื้นที่ใดที่ให้ first jobber เนี่ยได้เข้ามาลงเล่นในสนามนี้เลยจริง ๆ ซึ่งเสียงที่เขาตอบกลับมาหาผมเขาบอกว่าผมได้ช่วยพวกเขาเหล่านั้นจริงๆ และเขาเริ่มที่จะมีงาน แล้วก็มีอีกคณะหนึ่งที่กำลังทำงานอยู่ แล้วผมกำลังรอฟังผลลัพธ์ว่าพวกเขาเหล่านั้นจะผ่านโปรไหมผมอยากเป็นพื้นที่แบบนั้นให้กับพวกเขาได้มีงานทำแล้วก็สามารถต่อยอดนำไปถึงเป็นอาชีพได้จริง ๆคำสัญญาที่2คือฉันจะใส่ใจเฉพาะคนที่ต้องการ และนี่คือของผม ผมต้องการถ่ายทอดพลังบวก และสำหรับคนที่ไม่ย่อท้อต่อการเรียนรู้นี้จริง ๆ ฉันสัญญาได้ว่าถ้าคุณใช้สินค้าของฉัน คุณจะได้รับ และนี่คือตัวอย่างของผมก็คือพลังบวก และสามารถสร้างผลกระทบ สร้างผลลัพธ์ได้จริง ๆ และที่สำคัญต่อสังคมด้วย
ฮัจจิพี่ถามหน่อยหน่อยดิ ทำไมเราถึงทำช่องนี้อ่ะ
ทำไมถึงทำช่องนี้หรอ คือก่อนอื่นเลยเนาะ ตอนแรกอะต้องบอกว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่รักแล้วก็ชอบในการทำโฆษณา
อ่า
มากๆเรียกว่าคลั่งไคล้ในการทำโฆษณา เมื่อก่อนก็มีความฝันว่าอยากเป็นครีเอทีฟแต่พอได้ลองทำแล้วปรากฏว่ารู้สึกว่าจริงๆแล้วตัวเองเป็นคนที่เบื่อง่าย เพราะฉะนั้นแบบงานที่ทำมันก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วจุดประสงค์ของ การทำช่องเนี่ยคืออยากจะเผยแพร่ ความรู้ได้ด้านในการแบบทำโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเออชอบด้านนี้จริง ๆ มี passion กับด้านนี้
อ่าฮะ
แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมองย้อนกลับมาเวลาเราหาข้อมูลเนี่ย มันไม่ได้ข้อมูลที่ ตรงตามความต้องการเลยในทุกๆช่อง ซึ่งปกติแล้วเวลาจะหาข้อมูลเนี่ยก็จะต้องไปดูแบบช่องต่างประเทศ หรือไม่ต้องเสียเงินเรียนอะไรที่มันลึกมากๆเออซึ่งมันหาแบบหาดูอะไรเงี้ยไม่ได้
อืม
แล้วก็ย้อนกลับมามองลองคิดในมุมอื่นๆคิดว่าก็คงมีคนแบบผมอยู่เยอะมากเลยที่หนึ่งว่าแบบ โอ้อยากจะรู้อะไรอย่างเงี้ยแต่มันหาดูไม่ได้อ่ะ เออ ก็เลยอยากจะเอาแบบอะไรอย่างเงี้ยมาแชร์
ครับ
แล้วล่าสุดก็คืออย่างที่บอกไปว่า รู้สึกว่า เอ้ย เราอ่ะได้ช่วยน้องๆน้องที่แบบ เพิ่งเรียนจบมาอย่างเงี้ยเป็น first jobber เขาไม่รู้จะหาข้อมูลที่ไหนนะ เพราะว่า ทำโฆษณา มันต้องแบบลองผิดลองถูกเยอะมาก แล้วการที่โยนเงินเข้าไปอ่ะ มันไม่ได้โยนเงินแค่แบบหลักหมื่นบาทอ่ะ
อ่า
เออ มันแสนหนึ่งเนี่ยอาจจะได้บางอย่างกลับมาแค่แบบเรียกว่าน้ำจิ้มน้ำจิ้มอ่ะ
อืม
เออ ยิ่งการเป็นแบบ first jobber อ่ะไม่ได้มีเงินทุนที่จะไปโยนเล่นขนาดนั้น ของผมมาโชคดี คือตอนนั้นทำงานแล้วลูกค้าโยน budget ให้เยอะมาก ก็เลยได้ลองผิดลองถูกอะไรมาเยอะมาก เออ ซึ่งย้อนกลับไปถ้าตัวเองเป็นเด็กแล้ว ไม่ได้มีเงินก้อนนั้นจากลูกค้าที่มาสนับสนุนก็ไม่เกิดเป็นผลของผมทุกวันนี้ แล้วยิ่งโอกาสที่น้องๆเขาจะได้แบบลองผิดลองถูกเงี้ยมันไม่ได้มีโอกาสเยอะนะพี่ ก็เลยอยากจะเป็นกระบอกเสียงว่าอ๋อ มาดูช่องนี้นะให้ความรู้จริงๆจากที่ลองผิดลองถูกที่แบบมากกว่าข้อมูลผิดๆอ่ะ ที่แบบ ที่เขาเสิร์ฟมาด้วยปัจจัยก็คือแบบมีเงื่อนไขแอบแฝง
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ได้ช่วยแบบตอบโจทย์จริงๆช่วยแก้ปัญหาจริงๆไม่ได้มันไม่ realistic แล้วก็นำไปใช้ได้ไม่จริง อันนี้ก็เลยเป็นหนึ่งในแบบ เรียกว่าความตั้งใจเลยนะพี่ที่แบบทำช่องนี้ออกมาอยากจะแบบ
อ่า
ให้น้องๆอ่ะเขาได้เอาไปลองทำอย่างน้อยไม่ success ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเอาไปลองแล้วมันประโยชน์เขาแบบมีงานทำอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วก็ต่อยอดกับอาชีพของเขาได้ครับเพราะคนเรามันค่อยๆเติบโตใช่ไหมมันไม่ใช่ว่าอ๋อเราเรียนแค่นี้ศึกษาแค่นี้แล้วก็จะ success ไปเลยอ่ะไม่จริงๆเราค่อยๆทำไปทีละทีละนิดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็นั่นแหละครับก็รู้สึก มีน้องๆอ่ะแบบทักเข้ามาผมเยอะมากแล้วก็รู้สึกว่า ผมได้ช่วยน้องๆเขาว่าให้เขาแบบมีงานทำอ่ะรู้สึก ดีใจแบบปลื้มปลื้มปลื้มมากนะตอนที่แบบ
อ่า
analyze ไอ้หัวข้อที่ผมเอามาพูดก่อนนะเนี่ย3ข้อพี่ คือก่อนนั้นเนี่ยน้ำตาซึมเลยว่าแบบ โอ้เราได้สร้าง impact กับแบบน้องๆอย่างเงี้ยให้น้องๆเขาได้มีงานทำ
ฮะ
รู้สึกแบบ ดีใจว่าอยากสานแบบงานหน้าที่ตรงนี้ต่ออยากจะแชร์สิ่งดีๆให้คนอื่นบ้างนะครับ
อืม
ประมาณนี้แหละพี่หนึ่งแล้วก็ขอบคุณพี่หนึ่งด้วยนะที่วันนี้อุตส่าห์แบบมาเป็นแบบ คนที่แบบช่วยถ่าย
ยินดีมากยินดีมากได้ตลอด
โอเคครับ
ไป